เรามาดูปัญหาบทที่ 16 ข้อที่ 4 กับข้อที่ 5 ต่อนะครับ จากข้อที่4เขาว่าจงหาความร้อนที่ทำให้น้ำทรายและก็ทองแดง ซึ่งมีมวลอย่างละ 4.00 กิโลกรัม มีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเท่ากันนะครับ นั่นก็คือ 10 องศาเซลเซียส จริงถ้าอุณหภูมิเปลี่ยนไปนะครับ สมการที่เราจะใช้ในการคำนวณหาความร้อนนะครับ นั่นก็คือ Q เท่ากับ mc delta T นะครับเพราะถ้าเราต้องการหาความร้อน ของน้ำก่อนนะครับของน้ำ แล้วก็ต้องใช้มวลของน้ำนะครับคูณกับ C ของน้ำนะความจุ ไอ้ความร้อนเฉพาะของน้ำนะครับ แล้วก็เดลต้า T ของน้ำ นะครับ เดี๋ยวครูไม่เขียนกำกับแล้วกันเนาะนะครับแต่มันคือของน้ำทั้งหมดเลยนะครับ มันของน้ำนะครับก็มวลของน้ำก็คือ 4.00 กิโลกรัม นะครับอาจจะถ้าไม่ซีเรียสเรื่องของเลขเนี้ยสำคัญก็เขียนเป็น4เฉยๆก็ได้นะครับ แล้วก็คูณกับ C ของน้ำ อันนี้เรียนต้องเปิดตารางนะครับถ้าเปิดตารางก็จะอยู่ที่ 4,186 จูลต่อกิโลกรัมเคลวินนะครับแล้วก็คูณกับ C เดลต้า T ที่เปลี่ยนไปก็คือ 10 องศาเซลเซียส ก็แทนเป็น 10 ได้เลย เพราะเดลต้า T ของ เซลเซียสในหน่วยองศาเซลเซียสกับเคลวิน มันเท่ากันนะครับ คิดออกมานะครับตัวนี้จะได้คำตอบเท่ากับ 1.67 คูณ 10 ยกกำลัง 5 จูลโดยประมาณนะครับ ความร้อนก็เป็นพลังงานรูปแบบหนึ่งก็จะมีหน่วยเป็นจูลนะ ต่อไปหา C ของ ทรายนะครับ ก็สูตรเดิมนี่แหละนะครับ M ของทราย C ของทราย delta T ของทรายนะครับ M ที่ให้มาก็คือ 4 นะครับ C ของทรายนักเรียนไปเปิดดูนะครับจะอยู่ที่ 800 นะ 800 จูลต่อกิโลกรัมเคลวินนะครับ แล้วก็เดลต้า T ก็ 10 นะครับ8 4 32 นะครับ ถ้าสมมุติว่า เราตอบในหน่วยกำลัง5เหมือนกันเนี่ยนะครับก็จะได้เท่ากับ 0.32 คูณ 10 ยกกำลัง 5 จูลนะครับหรือถ้าตอบเป็นสัญญากรนะครับก็จะได้ 3.2 คูณ 10 ยกกำลัง 4 จูลนั่นเอง เป็นหวัดนิดนึงนะครับ หา Q ของทองแดงนะครับหาต่อเลย ก็จะใช้ M ของทองแดงนะครับ C ความร้อนจำเพาะของทองแดงแล้วก็เดลต้า T ของทองแดงนะครับ แทนเข้าไปก็ C นะครับคูณกับ C ของทองแดงนะครับก็จะอยู่ที่เท่ากับ 390 นะเปิดดูในตารางในหนังสือเลยนะครับแล้วก็เดลต้า T ก็คือ 10คิดเลขออกมานะครับก็จะอยู่ที่ถ้าทำเป็นสัญญากรแล้วนะจะอยู่ที่ 1.56 คูณ 10 ยกกำลัง 4 จูลนั่นเองนะครับ ต่อไปเราไปดูข้อที่ 5 ต่อครับ เมื่อให้ความร้อนจำนวน 10 กำลัง 4 จูลกับโลหะชนิดหนึ่งที่มีมวล 2 กิโลกรัมพบว่าอุณหภูมิของโลหะเพิ่มขึ้น 10 องศาเซลเซียส จงหาความร้อนจำเพาะของโลหะนี้นะครับ ก็เราก็ใช้สมการ Q เท่ากับ mc เดลต้า T นั่นแหละนะครับ เสร็จแล้วก็ย้ายข้างหา C เล็กนะครับ นั่นก็จะได้ C เล็กเท่ากับ Q ส่วน Q เล็กคือความร้อนจำเพาะนะ Q ส่วน M แล้วก็เดลต้า T นะครับ ต่อไปแทนค่านะครับ Q คือ 10กำลัง 4 จูลนะ แทนในหน่วย SI ทั้งหมดนะครับ มวล 2 กิโลกรัมแทนเข้าไป ส่วนเดลต้า T ก็คือ 10 นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ 10กำลัง 4 ตัดกับ 10 ด้านล่างนะครับ เหลือ 10กำลัง 3 นะ 10กำลัง 3 คือ 1,000 นะครับ 1,000 หาร 2 ก็จะได้เท่ากับ 500 หน่วยของ C ถ้าใครจำไม่ได้นะครับ ให้เรียนดูที่สังเกตที่ตัวแปรนะ ถ้าตัวแปรคูณกันหน่วยก็จะคูณกันนะครับแต่ถ้าตัวแปรหารกันหน่วยก็จะหารกัน อันนี้ก็หน่วยของ Q นะครับ ก็คือจูลนะ หน่วยของ M ก็คือกิโลกรัม หน่วยของเดลต้า T ก็เคลวินนะครับ จบเลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ